รีวิวอุปกรณ์จัดเก็บ KECH support ทุกฟังก์ชันการใช้งานในครัว ชั้นคว่ำจานสแตนเลสแขวนติดกับรางรับชั้นได้ไม่ต้องเจาะผนัง ที่ใส่อุปกรณ์แบบแขวนแม้จะชื่อแบบแขวน แต่ก็สามารถถอดตัวแขวนออกใช้วางบนเคาน์เตอร์ครัวได้เหมือนกัน มีรูระบายน้ำไม่อับชื้น ใช้กับราวแขวนจาก KECH แข็งแรงทนทานด้วยวัสดุจากสแตนเลสแขวนได้มั่นคงรุ่นนี้สามารถติดตั้งเป็นชั้นวางได้ด้วย และชุดตะขอสแตนเลสใช้แขวนอุปกรณ์เล็กๆ ช่วยประหยัดพื้นที่ ที่รองของร้อนสแตนเลสใช้วางของร้อนอย่างหม้อกระทะกันพื้นผิวเป็นด่างหรือรอย ชั้นวางใต้ซิงค์สแตนเลสใช้วางน้ำยาล้างจานขวดเครื่องปรุงหรืออุปกรณ์ในครัว ชั้นแขวนเก็บฝาหม้อ สาม ชั้น ใช้เก็บหม้อหรือกระทะเพิ่มพื้นที่บนเคาน์เตอร์ จัดเก็บเป็นระเบียบเป็นที่เก็บผึ่งหม้อหลังล้างจานได้ด้วย ตามหาอุปกรณ์จัดเก็บอย่าลืมตามหา KECH นะทุกคน ใครอยากได้ไอเดียแต่งห้องครัวสไตล์ต่างๆ อีกกดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราช็อปได้แล้ววันนี้ที่ HomePro และ HomePro ออนไลน์